สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้เรามาเลือกข่าวมาฝากกันเช่นเคยนะครับ เอ่อเราเน้น Smartphone เนาะข่าวแรกเลยครับ Samsung สัญญาว่าอีก สี่ ปีอ้อภายใน สี่ ปีครับ จะอัปเดต Smartphone ของตัวเอง ให้ตลอดเวลาเลยครับ ใครที่ซื้อเครื่องมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ งานนี้ Samsung เขาสัญญาไว้เลยครับ ให้อัปเดต สี่ ปีกันเลยทีเดียว แน่นอนว่า สี่ ปีนี้ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่นะ แต่ว่าเขาก็จะมีตัวอัปเดตที่เพิ่มขึ้น เพิ่ม เพิ่มความใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำให้เครื่องช้ามากขึ้น แล้วจนเราหงุดหงิดทนไม่ไหวจนต้องซื้อใหม่ อ๋อ ไม่ใช่ คือจริงๆ อันนี้คือเขาต้องบอกว่าเขาเป็นจุดประสงค์ที่นะเพื่อ support ลูกค้า เพราะเราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมานะ Samsung ก็พยายามอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ patch อัปเดตรวมถึงตัว Security Patch นะครับอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าเนื่องจากเครื่องที่ออกมามีจำนวนหลายรุ่นก็ทำให้การเขาเรียกว่าห้วงในการออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถี่มากนะครับทำให้เอ่ออาจจะเป็นจุดอ่อนหนึ่งก็ได้ครับที่ที่ยังแตกต่างจากค่ายอื่นๆนะครับผม ก็ Samsung เขาก็ออกมาค่าสัญญาว่าค่าจะอัปเดตให้พวกเจ้า สี่ ปีเลยทีเดียวครับ ซื้อครั้งหนึ่งก็ใช้งานกันไปได้ยาวๆ งานนี้ก็ต้องเอ่อดีใจแทนแฟนๆของ Samsung ด้วยนะครับ ที่จะได้อัปเดต อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าอัปเดต ในส่วนของ โอ เอส หลักด้วยนะครับ เข้าใจว่าอาจจะมีบางส่วนที่สามารถสเปคเครื่องยังไป โอ เอส หลักที่อัปเดตได้แล้วเครื่องมันไม่มีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีเนี่ยเขาก็คงอัปเดต ขึ้นไปแหละ แต่คราวนี้ไอ้เครื่องที่เอ่อเรียกว่าอัปเดตแล้วมันอาจจะหน่วงหรืออาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือเครื่องเก่าแล้วเนาะ สามสี่ ปีมันก็เริ่มที่จะเรียกว่าเอ่ออาจจะไม่รองรับกับฟีเจอร์การใช้งานใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะทำให้อัปเดตได้เฉพาะตัว security patch นะครับ หรือว่าเป็น patch พวกฟีเจอร์ใหม่ๆ อาจจะเป็น base โอ เอส เดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะ นั่นหมายความว่าเรายังสามารถใช้เครื่องเดิมจาก Samsung นะครับ แล้วก็ใช้งานกันไปได้ยาวๆ สี่ ปีแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับผม ก็ถือว่าสมมติว่าเราซื้อเครื่องมาที่ราคา สามหมื่น เราหาร สี่ ไปเลยครับ ก็จะเป็นก็เรียกว่าเป็น cost per year นะครับ ที่เราต้องจ่ายไปนั่นเองนะครับ ก็ อาจจะมองว่า ปีละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท คุ้มไหม ก็อาจจะคุ้มนะ ถ้าเราใช้งานกันได้ยาวๆ แล้วมันเครื่องมันไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็อัปเดตพวก security patch ได้ตลอดเวลา ก็รองรับพวกเอ่อ service ใหม่ๆได้ เช่นอย่างเช่นนะครับ พวกเอ่อแอปอะไรล่ะ ไทยชนะหรืออะไรครับที่มันจำเป็นต้องใช้นะครับ บางทีเครื่องรุ่นเก่ามันก็ใช้ไม่ได้นะ แต่อย่างนี้คือเขารองรับแล้วเนี่ย มันก็อาจจะสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยกัน ก็แล้วกันนะครับผม อ่า นี่เขาทิ้งท้ายข่าวนิดนึงก็คือ สี่ ปีเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Security Patch Update จริงด้วยเห็นไหมไม่ใช่ Major โอ เอส Update นะครับ ก็ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ ถัดไปเกาหลีเหมือนกันครับ แอล จี นะครับ งานนี้ไอตัวเอ่อเครื่องล่าสุดที่เป็นที่เป็นตัว Rollable หรือว่าตัวยืดหน้าจอยืดได้หรือหดได้นะครับ ซ่อนตัวหน้าจอลงไปในตัวเครื่องนะครับผม งานนี้เขาบอกว่าไม่ได้เห็นแสงสว่างไม่ได้เกิดแล้วล่ะ เพราะอะไรครับ จริงๆเรามีข่าวก่อนหน้านี้อยู่นะต้นปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อเดือนช่วงเดือนมกราคมที่เอ่อ แอล จี เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากทำสายนี้แล้วไม่อยากทำ business นี้แล้วเนื่องจากมันขาดทุนนะครับทำให้เอ่อมันก็อยู่ในช่วงของการพิจารณาแล้วก็มีข่าวลือที่บอกว่าจะขาย business นี้ไปให้บางบาง business อ่าบางบาง owner ทุกเจ้าของธุรกิจต่างๆที่เขาสนใจด้วยนะครับในประเทศเวียดนามก็แล้วแต่หรืออินเดียหรือเอ่ออื่นๆที่เข้ามาเจรจาแต่คราวนี้คือตัว แอล จี เอ่อ Rollable นะครับมันต้องบอกว่ามันก็เป็นอีกการพัฒนาหนึ่งของ แอล จี นะที่ล้ำหน้านะครับต้องบอกว่าอันนี้คืออาจจะไม่ได้ล้ำหน้ามากเพราะว่าตัว Apple เนี่ยเขาก็มีแล้วเนาะตัวยืดหน้าจอได้ซึ่งก็คล้ายเอ่อใกล้เคียงกันนะครับการการทำงานหรือการใช้งานเนี่ยก็ใกล้เคียงกันซึ่งงานนี้ของ แอล จี ก็คือดับหวังไปได้เลยเพราะตอนนี้เขาบอกว่าโดนโฮไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากไอตัวสถานการณ์ของ business เอ่อ Smartphone ของเขานะครับยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่นอนแล้วก็มันมันขาดทุนอยู่แล้วก็เลยอาจจะยังไม่ไม่ออกตัวพวก expensive หรือตัวที่มันเป็น flagship หรือตัวที่เป็นนวัตกรรมแพงๆออกมาเพราะยังไงก็ขายไม่ได้ตามเป้าอยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งเป็นเอ่อเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า แอล จี เนี่ยเป็นเจ้านวัตกรรมรายหนึ่งของเกาหลีแต่ก็ทำตลาดสู้ Samsung ไม่ได้นะอันนี้ก็ต้องเอ่อทำใจกันนิดนึงครับผมโอเคสำหรับแฟน แอล จี ก็เสียใจด้วยนะครับถัดไปนะครับผมไปที่ Oppo กันบ้างครับ Oppo Reno ห้า เค ครับงานนี้จะเป็นรุ่นประหยัดของเอ่อ Reno Series นะครับตัว Series ห้า นั่นเองที่เพิ่งออกรุ่นโปรในบ้านเราไม่นานนี้นะครับงานนี้ก็จะออกมารุ่นกลางด้วยตัวสเปคที่เป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับก็คาดว่าจะมาถึงเร็วๆนี้ตัวนี้คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ชิปเซ็ตกลางแน่นอนว่าราคาก็ต้องถูกลงกว่าเดิมแล้วก็ใช้งานได้ห้ากิกด้วยนะครับห้ากิกหมายถึงรองรับ network นะครับเครือข่ายห้ากิกแล้วก็จริงๆมีราคาเริ่มต้นมาแล้วครับที่สองร้อยอ่าโทษที สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะครับ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวนตีเป็นเงินเท่าไหร่ละเนี่ยเดี๋ยวขอกดก่อนนะครับผมเอ่อขออนุญาตกดแป๊บหนึ่งสดๆเลยอ่าอาจจะ dead air นิดหนึ่งอ่าประมาณหมื่นต้นๆ หมื่นสองพันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับโดยที่มีแรมแปดกิกเลยนะครับแล้วก็ความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกถือว่าเยอะมากเลยนะครับก็ในราคานี้แล้วก็จะมีเรื่องของอ่า อ้าว ตอน ตอนแรกบอกว่าเป็นชิปเซตตัวนี้แล้วก็ราคานี้เนาะ แต่เขาบอกว่าราคาอาจจะลงไปอีกเหลือ สองสี่เก้าเก้า อยู่ก็อาจจะหมื่นต้นๆนั่นแหละ เป็น Edition เออเขาก็บอกว่า เอ๊ะ แปดกิกบวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก Edition มันก็เป็น Edition เดียวกันนี่นะ อ่ะ ไม่แน่ใจมันอาจจะมีสอง Edition นะครับ ต้องลองดูนะครับว่าอาจจะมีความจุต่างหรือเปล่า หรืออาจจะมีอะไรต่างกันนะครับผม ก็รองรับ ห้าจี อย่างแน่นอน แล้วก็อันนี้หน้าจอ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ กล้อง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเป็นกล้องด้านหน้า แล้วก็กล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเป็นกล้องด้านหลังนะ บวก แปด ล้าน บวก สอง ล้าน บวก สอง ล้านนะครับ เป็น สี่ กล้องนั่นเองครับ แบต สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ hours นะครับ แล้วก็รองรับ fast charge หกสิบห้า วัตต์นะครับ สูงกว่า <laughs> บางค่ายของเกาหลีตัว flagship อีกมั้ง เอ่อ มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับผม ก็คงได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเข้ามาขายเมืองไทยไม่รู้จะเปลี่ยนชื่อรุ่นหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูกันอีกที แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละ แต่ใช้ ห้าเค นะ ก็ต้องดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าจะออกมาเมื่อไหร่ ถัดไปครับผมมา Xiaomi มางดีกว่า Xiaomi เขา launch นะครับ หรือเปิดโครงการ Mijia เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Fascia Gun Under Crowdfunding นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนนี้ หรือพรุ่งนี้นั่นเองครับ เขาระดมทุนกันอีกแล้วนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว เอ่อ ปืนนะครับ ยิงเพื่อที่จะทำให้การนวดนะครับ เป็นการนวดตัวนะครับ เป็น massage นะครับ เขาเรียกว่าเป็น nano massage กัน ก็เขาเรียก massage ป่ะ เออ นั่นแหละ เป็นนวดตัวครับ ก็เป็นยิงตึ๊ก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 ตามตัวอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้นวดเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหรือผิวหนังหรือส่วน เอ่อ คลายกล้ามเนื้อนะครับผม ทำให้รู้สึกสบายตัวขึ้น อันนี้คือเขาก็ระดมทุนกันอยู่ อันนี้เป็นของ Mijia เลยนะครับ ก็ เอ่อ มีเขาบอกว่ามีความถี่นะครับ ให้เลือก สาม แบบ สาม อย่าง สาม ระดับได้ ปรับได้ สาม ระดับก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย เฮิร์ตซ์ สองพันสี่ร้อย เฮิร์ตซ์ แล้วก็ สามพันสองร้อย เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ แล้วจะมีเรื่องของ noise ที่ค่อนข้างน้อยนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า เดซิเบล นะครับ เอ่อ เขามี diameter ด้วยนะครับ ตัวเส้นผ่าศูนย์ผ่า เอ่อ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สี่สิบเจ็ด มิลลิ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนัก แปดร้อยห้าสิบหก กรัม ก็ ก็นิดหนึ่ง แล้วก็แบตนะครับ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ hours นะครับ เป็นลิเธียมแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จนี่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับผม เขาบอกใช้งานต่อเนื่องได้ สิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เป็นอีกอันนึงนะครับ ที่ก็น่าสนใจนะ ใครที่เป็นแฟน Mijia ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละ ก็มีของอยู่ในบ้านต้องบอกว่าเพียบเลย เอ่อ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันครับ ราคางานนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ สองพันสามร้อย บาทนะครับ อันนี้คือเป็นราคาที่ขายเป็น retail หรือขายราคาหน้าร้าน แต่ว่าถ้าสั่งจองนะครับ ใครเขาเรียกว่า crowdfunding หรือระดมทุนก่อนเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทเท่านั้นเอง วันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ เริ่ม crowdfunding แล้วต้อง เอ่อ ถึงวันที่นะครับ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สาม นะครับ เดือนหน้า เออ สิบ สิ อันนี้ อันนี้วันที่ อ๋อ สิบ โมง วันที่ สาม เดือนหน้า โอเค เขาก็จะปิดรับนะครับ ใครที่สนใจและอยู่ประเทศจีนก็ลองดูนะครับ ข่าวถัดไปบ้าง คราวนี้มาหัวเว่ยนะครับ หัวเว่ยเขาบอกว่าจะลดกำลังการผลิตลงไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในปีนี้นะครับ เนื่องจากอย่างที่เรารู้กันเมื่อเอ่อชาร์ตที่ออกมานะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยหัวเว่ยเนี่ยมีมีเขาเรียกว่าส่วนแบ่งการตลาดลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีจนปีนี้ก็คาดว่าจะออก Harmony โอ เอส ออกมาลุยตลาดนะครับทำให้ในปีนี้ก็คงมีการวางแผนไว้ว่าคงจะไม่ได้ทุ่มสภากำลังทั้งหมดลงมานะครับ เลยตัดเรียกว่าตัดทอนออกไปนะครับในเรื่องของกำลังการผลิตนะครับทำให้จะหายไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นแน่แน่นอนว่ามีผลกับยอดขายเขาคงประเมินแล้วว่ายอดขายคงไม่ได้ดีกว่าปีที่แล้วสักเท่าไหร่เพราะตลาด Smartphone ก็ร้อนแรงแล้วก็มี Technology ใหม่ออกมาอย่างตลอดเวลารวมถึงตัวเครื่องที่มี Technology ห้าจี เข้ามาด้วยแล้วก็ราคาก็ถูกลงด้วยนะครับผม ก็งานนี้หลังจากที่โดนแบนนะครับหัวเว่ยก็เลยตัดสินใจนะครับในระยะเวลาที่ผ่านมาสู้จนแบบหัวชนหลังชนฝาแล้วก็ตามนะแต่ก็ยังไม่สามารถทานในตลาดได้ถือว่าตัว Google Mobile Service เนี่ยมีผลสำคัญจริงๆนะครับอันนี้ก็คือเห็นได้ชัดเจนจากลดการลดกำลังการผลิตครั้งนี้แล้วก็มีข่าวหนึ่งก็คือเขาให้แบนลูกจริงๆไม่ใช่แบนลูกเขาบอกตัดขาดกันแล้วแต่ผมเชื่อว่าเบื้องหลังเนี่ยน่าจะมีการเรียกว่าคุยกันเพราะอย่างน้อยก็น่าจะมี relationship หรือความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นระหว่าง Honor กับหัวเว่ยนั่นเองครับให้ Honor ออกมาลุยตลาดที่เป็น global แทนนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นเลยนะครับอ่ะมาดูติดตามกันต่อตอนต่อไปคราวนี้มาดูข่าวถัดไปบ้างครับข่าวถัดไปก็คือ Harmony โอ เอส บน Smartphone จะมาในเดือนเมษายนเราเอ่อผมจากที่อ่านข่าวผ่านๆมานะครับก็คือเหมือนกับจะมีช่วงของปลายเดือนมีนาคมนะครับแต่คราวนี้คือเขาบอกว่าน่าจะมาเดือนเมษายนแล้วล่ะและคาดว่าน่าจะเป็นตัว พี ห้าสิบ เป็นรุ่นแรกด้วยเอ๊น่าสนใจนะแล้วไอ้ตัวที่เป็น X Mate เอ็กซ์ สอง ล่ะที่จะมาปลายเดือนมีนาคมจะไม่ใช่หรือไงอ่ามันก็จะเป็นคำถามใช่ไหมครับเขาบอกว่าตัว Mate X เนี่ยที่จะมาในช่วงเดือนเอ่อมีนาคมนะครับตอนนี้เขาแจ้งว่านะครับน่าจะ launch มาช่วงเดือนต้นเดือนเมษายนเช่นเดียวกันนะครับอ้าวยังไงกันล่ะเนี่ยเอ่อไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเขาคาดว่าน่าจะมาคือการจัดงานนะเขาคงไม่ได้จัดงานเอ่อครั้งหนึ่งเปิดรุ่นหนึ่งครับก็ปกติก็คือจะเปิดมาทั้งสองรุ่นนะครับทั้งตัว P Series รุ่นใหม่แล้วก็ตัว Mate X รุ่นใหม่นะครับที่เป็น Foldable หรือว่าตัวที่เป็นฝาพับนะครับงานนี้ก็มาพร้อมกับเขาเขาเข้าใจว่างานนี้ตัวปลายมีนาคมก็ยังเปิดอยู่แต่ว่าเป็นเปิดที่เป็น global นะครับ global นั่นหมายถึงไม่มี Google Mobile Service อ่านะครับ ก็จะเปิดตัวในช่วงช่วงเดือน ปลายเดือนมีนาคมนะครับ แต่ในช่วงเดือน ต้นเดือนเมษายนเขาคาดว่าก็จะเปิดอีกนั่นแหละ แต่เปิดในจีนนี่ครับเฉพาะในจีน แต่คาดว่านี้คือจะเปิดในจีนและจะเป็น Harmony โอ เอส เต็มสูบนะครับ ต้องมาดูนะครับว่า เอ๊ะตอนที่จะเปิด แยกกันแบบนี้นะครับ คนละวันระหว่าง global แล้วก็เป็นแบบ China นะครับ ต้องบอกว่าเป็น China version นะครับ แล้วก็ global version เนี่ยจะมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหน แต่เชื่อว่าในจีนเนี่ยมียอดขายที่มากกว่าอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดน หลายๆค่ายเนี่ยโดนกินส่วนแบ่งตลาดไปนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีนะครับสำหรับตัวหัวเว่ยนะครับ ก็ต้องดูว่างานนี้จะออกมาเป็น Android เดิมไหม เพราะว่าก็มีข่าวหน้านี้ครับ ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ Harmony โอ เอส ที่เป็น Pure หรือว่าเป็นเอ่อ New แบบถอดด้ามนะครับ ก็ยังเป็น based on Android Frog อยู่นะครับ ก็เอ่อในความเห็นก็คือเราก็คงต้องรอดูแหละครับว่างานนี้หัวเว่ยจะแก้เกมยังไง แต่ผมเชื่อว่าก็ยังไม่มีเอ่อ Google Mobile Service ก็ยังมาพร้อมกับ Huawei Mobile Service ซึ่ง เอ่ออย่างที่เรารู้กันบางอย่างนะครับ เช่นกันอย่างง่ายก็คือการเล่นเกมเก็บสกอร์ที่อยู่บน Google Google Play Game อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันอยู่เป็น Google Mobile Service เนาะสำหรับคนที่เล่นเกมก็อาจจะมีผลก็เป็นได้เก็บข้อมูลเอ่อซื้อไอเทม อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ต้อง รอดูแหละครับ อันนี้มันมันพูดยากเหมือนกัน เพราะผมก็ยังไม่เคยลองเจ้าตัว Harmony โอ เอส นะนอกจากเห็นในข่าวแล้วก็ในพวกคลิปต่างๆ ก็ยังไม่แน่ใจว่า มันจะดีหรือไม่อย่างไร แล้วก็มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ก็ต้อง ติดตามกันอีกเช่นเคยครับ เราก็มาอัปเดตกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว แล้วมาติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันถัดไปกันแล้วกันนะครับ สวัสดี ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น Happy Tech Blog นะครับ Search ได้เลยรวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HappyTechBlog ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ